บทพระคาถาพุทธคุณเก้าตั้งนโมสามจบแล้วกล่าวคำว่าอสังวิสุโรปุสะภพูพะอสังวิสุโรปุสะภูพอสังวิสุโรปุสะภูพะ อส,สังวิสุโรปุสะปุภะอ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 สังวิสุโรปุสะปุภะ na ma pa